ดีบูไง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็กลับไปอยู่กับเกม Slither.io O O O พัก
มาเลือกตัวกัน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษไม่ได้มาจากช่องห้องกูเองนั่นแหละเพื่อนตูเองนั่นแหละ
มาเรามาตั้งชื่อกัน
ใครแพ้แม่งก็ สลับกันไปสลับกันมา
ใช่
เออเล่นหน่อยเอ้ย
ไม่ต้อง
เอา แขกพิเศษนั่งแบบพิเศษด้วย
ฉันเป็นแขกพิเศษอย่า
ใช่เพื่อนตูเป็นแขกพิเศษ
มึงก็นั่งปกติมึงดูกู กูนั่งปกติตรงไหน
ปกติมาก
กูต้องเป็นแขก
โอ้ยโอ้ยพอแล้วอีพวกนี้
พิเศษ อะไรยะ
สวัสดีครับผมชื่อมิวคุงมิวพ่องไปไหน
มี 5/8ด้วย
ผม มิว58สิไม่ใช่ ผมไม่ได้ชื่อมิว58แต่ชื่อแกมันอันนี้เต็มๆนะสวัสดีเพื่อนว้า ตูแพ้อีกแล้วเปิดเกมมาไม่ก็แพ้เล่นไม่ถึงหนึ่งวิอาตาอีผู้ เจ๊ไปซื้อบาร์บีคิวให้ตูหน่อย
ยินดีด้วยก็คือตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแบบรูปแบบก่อน
ไม่ต้อง
เอาอะไรล่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มเล่นกันเถอะค่ะ
เพราะมันไม่ถนัดมันไม่ค่อยถนัด
ค่ะถนัดแต่แบบเนี้ย ได้เวลารับประทานเพื่อน
แก มันคือไม่ใช่รับประทานมันคือแดก
ไม่มีการแดก
แดก
เหรอ
ใช่
เรากินจะพูดคำเพราะว่า
ครับ
รับประทาน
โหอีจิ้นไหนบอกจะไม่
เห็นไหมรับประทานเสร็จแล้วเลย
รับประทานป่ะไปหาตัวใหญ่ๆกินกัน ไปค่ะ
จิ้นขอทำพี่ขอทำนะ
ตอนนี้พี่กับน้องกำลังทะเลาะกันอย่างสนุกสนาน
ทะเลาะบ้านแกดี
เอาพูดจริง
เออคุย
ครับ
ไม่มีการคุยอย่าพูดคำไม่เพอ
เฮ้ย คุกเคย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  เล็ก
แหละ
เล็ก คนที่พูดเจ้าของรายการเองนั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหนจากไรเมื่อไหร่
มาค่ะมาอ้อมกันสีนี้เป็นสีที่ชอบฆ่าเรามากที่สุด
ออกห้อง ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ชอบฆ่าเราแต่มันเป็นซีเขาอีไอ้ชายหรือเรียกคืออีออ
ยีอ
มันชอบพูด
กูไม่ชอบสีนี้เว้ยกูชอบสีนั่น
สีอะไร
สี
สีโหลดเกม
สีโหลดเกมคือ
พ่อง
สีเพสโตน
ไม่ใช่
เออใช่
สี
มาค่ะเราจะพากัน
ดีเซโซน
เดี๋ยวขอ
อีนี่มันพูดติดอ่ะ กูรอเล่นนะ
ดูแม่เขาให้หน่อยเดียจือ
ใช่ มึงดูเอง
ไม่มี
แม่เขาใส่แว่นนะจ๊ะโอ้ยอี
จับ ฮัลโหลอยู่แม่
แม่ เองชอบเดินมา ข้างด้านหลังเรา
บ้า อ้าหกเลย
จะบ้ายังไงกูเห็นทุกวันเลยแม่มึงชอบเดินมาข้างหลังเรา
ก็มันต้องมารับน้องไอ้ปูด้วยไง
ก็ใช
ใช่ไหม่ แล้วแถวไปทางบ้าน
ค่ะตอนนี้เราติดอันดับที่11แล้ว17 17ค่ะพูดผิด
11 17แล้ว11กูตบแม่
10 7
17
อี
เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย
5 ปีจ้ะ
5 ปีใช่ไหมอากูจัดให้กูจะตีมันจนกว่าจะตาย
หยุด เขาจะทำให้ตีอันดับหนึ่ง
ก็5 ปีเขาต้องตีเองอีก5 ปีอะถึงเขาจะหยุดตีได้
โอ้ยเนาะทำไมมีแต่ตัวเล็กๆน่าเบื่อ
ก็มึงแดกหมดแล้วไง
ยังไม่หมดเหลืออีกเยอะ
เขาอยากรู้ว่าใครเล่นเป็นคนแรกกูรู้
ใคร
คนที่ทำสร้างเกมนี้ขึ้นมา
เออก็ใช่ไงคนที่สร้างเกมเขายังไม่ลงเกมจนกว่าเขาต้องสอบว่ามันค้างหรือว่าไวรัสกินหรือเปล่าอีกอย่างมันเป็นอะไรหรือเปล่ารอปู่
ก็ใช่ไง นั่นสิเจ้านี่คิดไม่รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยวตบสักวันเบอร์เลย
และ
ฉันไม่ได้ด่าแกไง
อีดอกเอ้ย
ตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะ
ไม่ยังเล็กเกินไป
เล็กเกินไปแล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
แดกหาแต่แดกตัวใหญ่ๆจ้ะ
ถ้ามันไม่มีนะ
ไม่รู้แหละนั่นไง เอาไอคิดหาย
ตัวโคตรเล็กกูรู้เลยมันไม่ได้ฆ่าใครมา
อุ้ย
มันกินแต่อาหารที่มัน อยู่พื้น
แหละ
มันเลยตัวเล็กไง นั่นไงเอาเลยตายมึงตายเนี่ยมึงตายเนี่ย
กูไม่ตายแล้วกูเก่งนะเจ๊ะ
สั่งให้มึงเล่น
หมุนเอาสิ
ไม่หมุนสิคะเพราะว่ามันอ้อมไปแล้วเสียใจ
เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่
โอ้ย
นั่นมึงก็ไม่เอาอีก
ย เดี๋ยวกูจะได้ของ
เสี
กูจะเดิน
ยตัวใหญ่ๆไป
มาค่ะตอนนี้เราก็จะเดินไปแบบเผื่อจะมีตัวอื่นมาชนเพราะเขาทดลองแล้วไง
แหละ
เอาจริง
เออใช่เขาปล่อยค้างไปแบบนี้แล้วที่ตัวอื่นมัน
เขาจำได้ตอนนั้นเขาหลอกไอ้จินได้เขาหลอกให้มันตรงไปเรื่อยๆจนมันไปชนขอบอ่ะ
ไอ้ขอบ เกือบตาย ดีนะมอง
มองพ่อมึงตาย
ลาวาลาวา
ไม่มี
ไม่มี
จี๊ดไปแล้วกระโดดไปเล่นกระโดดยางกับบักหาตี้กับบักหาไอ้ชายเพื่อนตู
โอ้ยอย่าสั่งน้องสิคะ
ก็มันเป็นน้องเขาไม่ใช่น้องเอง
นี่กาวคุณฝิง
เออ
10 บาท
เอาเองจะโดดยางบ่
อะไรพี่ไม่มีอะไร
เล่นไหมล่ะกระโดดยาง
โอ้ยพี่เอาไว้ใช้
ไม่อยากเขียนมาก
หนูพี่อยากทำอ่ะ
โอ้ยอย่าตีกันสิ
วันน่ะนี่ของวันน่ะ
แม่ก็ชอบแกล้งน้องเนาะ
โอ้ยจะเป็นอะไรเขียนว่ารักแม่ก็ได้
เอามันไม่ใช่น้องแกถ้าแกเป็นพี่แก
น้อง
นะเพิ่มก่อนพี่จะเอาไอ้ตัวนั้นไปก็ได้
จะรู้เองว่ามีนามันยากลำบากแค่ไหน
นั่นสิ
พี่เจอ
มึงก็
ใช่ แล้วพอพี่ซื้อบ้างพี่ให้จินเล่นไหม
น่ะเรียกมันว่าอีจือเลยเรียกว่าอีจือ
ไม่ เดี๋ยวตบ
ไม่มีการตบ
แต่ว่ามันจะหมดแล้วไหน
แล้วใครล่ะให้ใช้เออไม่เล่นก็ได้มันไม่ต้องมาเล่นกับพี่ไม่
ตอนนี้สองพี่น้องกำลังกดกันอย่าง
มึงอย่าเสือก
กูมีสอเสือกูเสือกได้
เหรอ
เออ
ไม่ยิ่งลบไม่ดี
มึงมีบักเจือกไหม
ก็มีสอเสือกกูเสือกได้ไงเว้ย
ก็แล้วไอ้จือเป็นเจ้าของเรื่องไงเออจบไหม
เออ
อ้าวแล้ว
พี่ไม่เอาความหยาบออกรายการสุดท้ายกูต้องเอาออกอ่ะใช่ไหม
นั่นสิ
เชี่ย ทำหน่อยช่วงนี้กูพูดดังหรือว่าเบา
ดัง
ห้อง
เอาจริงน้อยไอ้ชาย
เออหนอหน่อยหน่อยตี
อืมใช่
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
ช่างมันเถอะ มึงก็อย่าเสือกมึงไม่ใช่เจ้าของรายกา
อย่านะ มันกำลังพูดไม่ดี
อีกอย่างเขาแค่รับเชิญแค่อีผู้ไม่ใช่
อย่าตบหัวกู
รายการมันเปรี้ยวมึง
แล้วมึงมาเสือกอะไรนะ
รายการอะไร นี่ชื่อบางแมนบอ
บ้าลิ้นจา
เฮ้ยเฮ้ย
นายกี่นาทีแล้ว
นี่ทับ8ใช่ไหมนู่นสาราทับ7
ใช่
เออนี่ถ้าแปด
มีทับ 7หมดเลยอ่ะ
ก็จริงเด็กเขามาจองที่นี่ทุกวันไม่ใช่ถามอีดอกนี่ที่กูกำลังโกนแล้วมันหายยากชิบหายอ่ะ
นั่นสิ
รำคาญผู้ปกครองมาก
นั่นสิผู้ปกครองไม่รู้จัก
อยากสิมานั่งอะไร
เนาะ
ของเรา
นั่นสิ
น่ารำคาญ
แล้วกูก็ยืน
แต่ว่า
ผู้ปกครองเป็นสิ่งที่น่ารำคาญที่สุด
ไม่ สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคือ
ไม่ผู้ปกครองอี
น้อง
น้องอีดอกทอง
ใช่น้องน่ารำคาญมากที่สุด
พี ไม่
<laughs> สุดท้ายมันก็ต้องตาย
น้องอีพี เอ้ย
เออเจ็บ
ผู้ปกครองอีพีนั้นมานั่งนี่แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็อยากจะทำอะไร
เพราะ ผู้ เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนเขาขอเปลี่ยนก่อนนะ
นั่นกูตีนกูตีนกูตีนไม่มันไม่ให้กูเล่น
เชิญจ้ะ อย่าสลัก
กูตีนกูตีนกูจะฆ่ามึงให้ตาย
เราจะเรียกตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะปิดเลยนะฮะกูจะปิดเลย
อาสิเขาหักมือนะ
ไปเลยไปเลย
เขาจะจับล็อกมือมึงไว้เลยเขาล็อกได้นะจ๊ะ
มึงล็อกหูดิล่ะ
เฮ้ยเฮียมือไม่ไป บั๊กอ๋อนี่ไงไปละ
ล็อกบัตรเปียง
บั๊กอะพออีไอชายน้ำมันเปียกมันก็เลยบั๊ก
เปียกก็ช่างสิกูกำลังร้อนเลย
โอ้เย็น
อ๋อเย็ดแค่โอ้ my god
แอะแอะ
ตบมาเลย
แอะแอะ ไม่ไปโดน
ตบมาเลยจิ้นตบมัน หยุด
โอเควันนี้เราก็คลายเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะมารีวิวหมานะ
ลิ้นดำลิ้นดำ
นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าโยกกับเพื่อนกู
แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเถอะ
ใต้ล่างนี้เลย
โอ้แม่
ถ้างั้นบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้เราจะมารีวิวอ่างเปาหมาผู้แสนซนน่ารักดื้อถือว่าหน้ามันจะบี้ ถ้างั้นมันมีหลายชื่อมากทั้งอ่างเปา
บ๊ายบายค่ะ
น้องคู หมอนข้างเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแบบ คือแบบมันตอนเปลี่ยนชื่อให้มันคือแบบโตมาแม่งยิ่งกว่าหมอน
พอแล้วนะจ้ะ คนที่ชมรายการเราน่ารำคาญแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้างั้นเจอกัน
ลาก่อนค่ะ
ได้
ในมูมิโมเอะเฮ้ยไม่ใช่โมเอะมุมิ
ทุกวันเลยนะคะ อย่าตอบบ๊ายบายค่ะ
ลิ้นดำลิ้นดำน้อง